เอาละครับทุกคน Dragon Ball Legends ตอนนี้ก็มีอัปเดตใหม่ล่าสุดมานะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกันเรื่องอัปเดตกันสักนิดนึงนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าแบนเนอร์แต่ละแบนเนอร์ของสัปดาห์นี้น่าเปิดแค่ไหนกันนะฮะ ก็ไปเริ่มดูกันที่อัปเดตนิดนึงนะฮะ 5.6.0 นั่นเองนะครับ ก็เข้าเกมมาเลยก็ได้ 200 เพชรฟรีๆนะครับ ก็วันนี้ก็เกมก็ปิดทั้งวันเลย ซึ่งวันนี้นะครับคอนเทนต์ที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็คือคอนเทนต์ที่พูดไปในReview and Stuff ครั้งก่อนนะครับที่ว่าจะมีเข้ามานั่นก็คือ 1 ก็คือสล็อต1เนี่ยสามารถอัปเกรดได้นะครับแต่วันนี้จะเป็นแบบเสียเงินเท่านั้น รู้สึกว่ามันจะมีให้ฟรีมาอยู่ 3 อันมั้งนะครับน่าจะมีใช่มีให้ฟรีมา 3 อันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอันที่เอาไว้อัปเกรดสล็อต1นั่นเอง Equipment นะฮะแล้วก็การอัปเกรด Equipment แบบรอบเดียวเนี่ยนะครับ30 ครั้งเนี่ยก็มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถอัปเกรด Equipment ได้รวดเร็วขึ้นมากๆ เป็นอะไรที่ดีจริงๆ อันนี้โคตรชอบเลยนะฮะแล้วก็ต่อมาก็จะมีการอัปเดตเรื่อง PVP เนี่ยของระบบเพื่อนนะครับ Friend Battle อันนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษมากนะทุกคนก็แค่มันจะเพิ่มระบบพลาวให้กับการที่เราเวลาเราเล่นกับเพื่อนเราสามารถเลือกโหมดพลาวได้โหมดพลาวก็คือการที่เราต้องจัดทีม 6 ตัวเนี่ยคือตัวที่เราจะใช้หมดเลยนะฮะที่เล่นกัน3แมตช์นะครับชนะ 2 ใน 3 อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีอัปเดตอื่นๆ เล็กๆ น้อยๆนะฮะ มีแก้บั๊กเล็กๆ น้อยๆนะครับ ต่อมานะครับก็ Super Saiyan 3 Goku นะครับร่างหมัดมังกรเนี่ยก็ได้เซนไคแล้วนะครับ ก็จะมีโหมดให้เราฟาร์มเป็นเซนไค rush นะครับ อันนี้ก็ไปฟาร์มกันได้ ซึ่งตัวละครนี้เดี๋ยวผมก็จะจัดรีวิวมาให้ที่หลังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปลสกิลแล้วก็วิเคราะห์สกิลให้เป็นอีกคลิปแยกนะครับ เพราะว่าน่าจะยาวหน่อย แล้วก็จะมีเดี๋ยวคลิปรีวิวก็คงตามมานะครับผมก็จะมี co-op ใหม่ด้วยนะทุกคน co-op อัปเดตใหม่แล้วนะ ก็อย่าลืมไปแลกเพชรนะครับ 3 ครั้งนะฮะ ก็แล้วก็มี Platinum Equipment ใหม่อีกแล้วนะฮะ บางคนอาจจะเห็น leak ไปบ้างแล้วนะครับ ว่าตัวนี้นะครับ Legendary Super Saiyan Broly เนี่ยร่าง Ultra เนี่ยนะครับได้รับ Equipment แล้วนะฮะตามจาก Kaioken Blue มานะครับ เนื่องจากว่า เหมือนว่าเขาจะเริ่มแบบปล่อย Platinum Equipment เนี่ยของตัว Ultra มานะครับ นี่ก็เป็นตัวที่ 2 ที่มีนะฮะเราไปดูกันสักเล็กน้อยว่ามันดีแค่ไหนนะครับสล็อต1นะครับบวกเลือดบวก stat พื้นฐานเนี่ยอย่างละ 50%ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ stat ได้มาอย่างละ 50%ได้เลือดอีก 20%เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับสล็อตที่2นะครับก็จะเป็นเมื่อ unique gauge เต็มนะฮะก็จะทำลายการ์ดศัตรู1ใบเพิ่มเลือดตัวเอง 10%บวก damage อีก 25%นะครับใช้ได้ 2 รอบ แต่ตรงนี้น่าจะ cancel ได้ ไม่ได้เขียนว่า cancel ไม่ได้นะครับก็ใช้ได้ 2 รอบ ไม่รู้ว่า stack ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าอาจจะโดนลบ buff ไปก่อนก็ได้นะฮะอ่ะแล้วก็จะชาร์จ unique gauge 50%เมื่อเราใช้การ์ดเขียวโดนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะช่วยเรื่อง unique gauge ให้เต็มเร็วขึ้นด้วยนะฮะ เกจเต็มก็จะมี heal มีทำลายการ์ดศัตรูมีเพิ่ม damage ก็โอเคอยู่นะครับสล็อต2สุดท้ายเนี่ยสล็อต3เนี่ยนะครับทุกคนเวลา cover change เนี่ยก็จะชาร์จ unique gauge ตัวเอง 20%นะครับแล้วก็ไม่สนธาตุ15 วิ นะฮะอันนี้ไม่สนธาตุทั้งรับทั้งรุกเลยนะทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วอันนี้มีมาอีกแล้วนะครับไอที่ล็อกอยู่เบื้องหลัง 7 ดาวขึ้นไปเนี่ยอันนี้แย่มากๆทุกคน คือจริงๆจริงๆนะอันนี้คือแบบ โคตรทุเรศเลยนะครับ อย่างที่เรารู้เลยนะว่า Ultra เนี่ยมันได้มายากอยู่แล้วนะทุกคน การที่จะได้ตัวละครแค่ตัวเดียวก็ยากแล้วนะครับ นี่ขอ 7 ดาวขึ้นไป ถึงแม้มันจะเป็น Ultra เก่าก็จริงนะทุกคน แต่มันก็ไม่ได้มีวิธีที่ได้ง่ายไปกว่าเดิมนะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็คงไม่คิดที่จะเปิดตู้ Ultra ซ้ำสองแน่นอนนะครับ หลังจากที่มันมายิ่งโดยเฉพาะตัวเก่าแบบนี้นะฮะอ่ะแต่เราไปดูกันนิดนึงนะครับว่า 7 ดาวขึ้นไปได้อะไรนะฮะ บวก damage 60%นะครับ อันนี้คือดีมากๆ เห็นไหมทุกคน มันเอาไอ้จุดที่ดีมากๆไปอยู่เบื้องหลังไอ้7ดาวขึ้นไปเนี่ยนะครับ แล้วก็ Art Cost ทั้งหมด-5นะฮะ แล้วก็เมื่อ Unique Gauge เต็มเนี่ยจะมีเอฟเฟกพิเศษก็คือจะชาร์จ Unique Gauge อีกรอบเลยเนี่ย50%แล้วก็จะมีไม่สนเอฟเฟกทำลายการ์ดของศัตรู 15 วิด้วยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันที่แบนเนอร์นะครับของสัปดาห์นี้กันบ้างนะครับ ในที่สุดเขาคนนี้ก็กลับมาอีกรอบแล้วนะครับ Ultra UI Sai Goku นั่นเองนะฮะ ก็ต้องพูดได้ว่าตัวละครนี้นะครับ ผมคิดว่าอยู่แล้วแหละนะว่ามันจะมาหลังโบลี่นะฮะ เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นตัวละครที่ คือโบลี่เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ออกแบบมาคล้ายๆ UI Sai Goku ตัวนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ย mechanic มันคล้ายๆกันเนี่ย คนอาจจะแบบเฮ้ยอยากได้ไปเปิดโบลี่ก่อนละกันนะครับ ไม่เป็นไรละขี้เกียจรอ UI Sai ละหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือมันได้ยากเกินไปไปเปิดโบลี่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้ก็กลับมาหลังจากที่โบลี่ออกมาอาทิตย์หนึ่งนะครับ เป็นอะไรที่ เป็นเรื่องน่าเลือดของสไตล์ตามสไตล์บันไดนะครับ ทุกคนก็เหมือนเคยนะฮะถามว่าตู้นี้น่าเปิดแค่ไหนตัวละครนี้ยังเก่งแค่ไหนนะครับ ก็หนึ่งเลยคือ UI Style Goku เนี่ยทุกคน ก็ยังเป็นตัวที่เก่งมากๆอยู่นะทุกคนถ้าให้พูดตามตรงเลยนะครับ มันเป็นตัวที่ คือต่อให้ล็อกของโบลี่เนี่ยจะคล้ายๆตัวนี้ยังไงก็ไม่โกงเท่าของตัวนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือตัวเนี้ยทุกคนไอการล็อกของมันเนี่ยคือเป็นการล็อกแบบ no switching นะครับ คือไม่สามารถเปลี่ยนตัวออกได้นะครับ คือเวลาล็อกปุ๊บศัตรูคือไม่สามารถสับตัวได้แล้ว แต่ถ้าเป็นของโบลี่เนี่ยนะครับมันยังสับตัวได้ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีตัวที่ 3 ใช่ไหมไอตัวที่ 2 ที่เราโดน cancel ไปเราก็ยังสลับตัวที่ 3 เข้ามาแทนได้นะครับ เพราะว่าการเปลี่ยนตัวได้ 2 รอบก็จริง แต่ว่ามันจะต้องเปลี่ยนตัวออกก่อนนะครับโบลี่เนี่ย ส่วน UI Sai Goku ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยทุกคน คือใครสลับตัวเข้ามาติด no switching เลย เปลี่ยนตัวไม่ได้อีกแล้ว แล้วแถมจั่วการ ulti ด้วยนะครับ ตัวละครนี้ก็ยังเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ ที่ในเมื่อไหร่ก็ตามที่ meta ต้องการตัวสีเหลืองนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นทำหน้าที่ได้ดีเลยนะครับ แต่ว่าถามว่าตัวละครเนี้ยตกไปเยอะหรือยังก็เยอะมากๆแล้วนะครับทุกคน ถามว่าเอาไปสู้กับ UG4 Ultra Gogeta 4เนี่ยได้ไหมทุกคน เริ่มสู้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า โกคูตัวนี้นะฮะต่อให้เป็นสีเหลืองก็จริงชนะทางนั้นก็จริง แต่ว่าทางนั้นเขาหยุดได้นะครับ มีเกจหยุดนะฮะต่อให้ล็อกไว้เราก็หยุดได้อยู่ดีนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ต้องพิจารณาว่าตัวละครนี้มันก็ค่อนข้างตกไปพอสมควรแล้วนะครับแต่ถามว่ายังอยู่ในผมให้เต็มที่อ่ะ top 20เนี่ยยังอยู่แน่นอนนะครับ7 8 9เนี่ยก็ยังได้นะทุกคนแล้วแต่จำนวนดาวด้วยนะทุกคนเพราะว่า <laughs> ถ้าดาวสูงหน่อยอ่ะก็ยังเก่งอยู่นะครับแต่ถ้าเกิด5ดาวเนี่ยก็ต้อง มันก็จะถอยๆไปเยอะแล้วแหละนะฮะอ่ะในตู้นี้นะครับก็จะมีตัว2ชีวิตอย่างตัวนี้นะครับโกคู UI ที่เหลือเนี่ยคืออ่ะจีเลนนี่อาจจะพอ เอาไปใช้เป็นตัวสำรองนี่ใช้ตัวสำรองได้นะครับ ตู้นี้ก็ นะครับถ้าถามถึงความน่าเปิดเนี่ยผมให้6เต็ม10แล้วกันทุกคน ไม่เกินนี้นะฮะคือแบบโกคูมันแท็กเยอะอยู่แล้วทุกคนทรง Family ไซย่ากอดคิเนี่ยนะครับ Universe Left เนี่ยก็เล่นได้นะฮะคือถ้าเล่นทีมพวกนี้คือสามารถเปิดตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือตัวเหลืองที่เก่งมากๆของแท็กเนี้ย นะครับคือตัวเหลืองอย่างโกจิต้าบลูเนี่ยนะครับตอนแรกนึกว่าจะเอามาแทนตัวนี้ได้แต่จริงๆโกจิต้าบลูก็ มีจุดอ่อนของตัวเองเยอะนะครับทุกคนมันเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ยากพอสมควรแต่ตัวนี้ก็ใช้ง่ายหน่อย แล้วก็เก่งแน่นอนนะครับแต่ว่าอาจจะต้องพึ่งดาวสูงสักเล็กน้อยแล้วนะครับในจังหวะนี้นะฮะผมให้6เต็ม10แล้วกันความน่าเปิดนะครับส่วนตู้ต่อมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับมี Platinum Equipment ของเขาออกมาตัวละครก็ต้องมาให้เปิดเหมือนกันนะครับนั่นก็คือ โบลี่ร่าง Ultra นั่นเองนะครับ Legendary Super Saiyan Broly นั่นเองนะครับตัวละครเนี้ย ทุกคนมันเก่าซะยิ่งกว่า UI อีกคือให้พูดตามตรงเนี่ย คือถ้ามันไม่มี Equipment เนี่ยผมจะบอกว่าไม่ควรเปิดเลยแหละนะฮะคือ <laughs> มันเก่ามากๆแล้วนะครับถามว่ามี Equipment แล้วความน่าเปิดสูงขึ้นไหม ผมว่า Equipment เนี่ยคือทุกคนอย่างที่บอกคือมันต้อง7ดาวขึ้นไปด้วยไงที่สำคัญอะแต่ว่าไอ้7ดาวขึ้นไปนี่ก็ <laughs> นะครับเราก็ต้องเปิดได้อย่างน้อย2ตัวนะคล้ายๆอารมณ์เดียวกับบูไคโอเคนก่อนหน้านะครับก็เหมือนกันเลยนะฮะดังนั้นมันอาจจะเป็นทริคในการหลอกให้คนเปิดนะครับก็ระวังกันนิดนึงนะฮะคือถ้าสมมติว่ามี7ดาวขึ้นไปแล้วเราไปใส่ equipment ด้วยเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่แรงขึ้นมาเลยทุกคนแต่ว่าถ้ามี5ดาวเนี่ยผมว่ามันไม่แรงแล้วจังหวะเนี้ยนะครับ <laughs> ไม่น่าจะแรงแล้วแหละนะครับได้ถ้าถามความน่าเปิดจริงๆอ่ะเราไปดูในตู้นิดนึงนะฮะตัวละครอื่นในตู้เนี่ยตัวนี้คือมันรอเซนไคอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซนไคมันจะออกมาดีแค่ไหนนะฮะก็พูดไม่ได้นะครับถือว่าโอเคแหละนะถ้าเอารอแบบรอเซนไคอ่ะเพราะเซนไคช่วงของตัว Anniversary ทั้งหลายเนี่ยอย่างที่เราเห็นว่าโกจิต้า4ตัวเซนไคนั้นก็คือเก่งเลยนะครับสมาร์สึก็เก่งเลยนะครับตัวนี้ก็อาจจะเก่งด้วยเหมือนกันนะครับมีความเป็นไปได้อยู่แล้วก็ฟิวชั่นสมาสึแน่นอนนะครับตัวดีมากๆอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็มีคิดบูแน่นอนสุดยอดเลยตัวนี้เก่งมากๆผมพูดย้ำแล้วย้ำอีกนะฮะว่าตัวนี้เก่งมากๆจริงๆนะครับแล้วก็โกเทนตัวนี้เป็นตัวสำรองให้กับทรง Family สีม่วงนะครับผมก็เป็นตู้ที่ดีนะครับ ในภาพลักษณ์โดยรวมของตัวละครอื่นๆ นอกเหนือจาก Ultra เนี่ยนะครับดูดีกว่าตู้นี้นะฮะตู้นี้คือตู้ UI ไซอ่ะทุกคนมันแบบตัวอื่นๆอ่ะ มันออกแนวไปเป็นตัวสำรองแล้วอ่ะใช้ไม่ได้จริงแล้ว แต่ว่าตู้นี้จะมีตัวเซนไคที่ใช้งานได้จริงอย่างซามาสึนะครับแล้วก็คิดบูด้วยนะครับมีตัวที่ใช้งานได้จริงมากกว่านะฮะโดยตู้เนี้ย ถ้าถามความน่าเปิดนะครับก็คืออย่างแรกคือต้องแบ่งเป็น2 rate นะฮะในกรณีที่แบบมีอยู่แล้วตัวหนึ่งอ่ะและอยากเปิดได้อีกตัวนะครับเพื่อจะใช้ equipment ใหม่เนี่ยผมให้ตู้นี้อยู่ที่7เต็ม10แล้วกันนะครับส่วนถ้าสมมุติว่าไม่มีโบลี่เลยเนี่ยนะครับศูนย์เลยอ่ะ ผมว่าความน่าเปิดอยู่ที่ประมาณ3เต็ม10ทุกคนต่ำมากๆนะฮะในใจผมนะฮะ แล้วก็ตู้อื่นๆนะครับก็ยังเป็นตู้เดิมนะครับไม่มีอะไรใหม่ไปกว่านี้นะฮะก็จะมีแค่ตู้ Ultra 2ตัวนะครับผมก็สำหรับใครที่จะเปิด2ตู้นี้นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็กดติดตามถ้ายังไม่ได้กดติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม